นะครับ ต่อไปเนาะ เราจะสร้างแผนที่นะครับสามมิตินะครับ ให้ไปที่โปรแกรม Surfer นะครับ ครับโปรแกรมที่เราใช้กันอยู่ก็เป็นตัว Trial นะครับเนาะหรือว่าเป็นเวอร์ชันทดลองนะครับอ่านะครับ ตัวโปรแกรม Surfer เนี่ยนะครับก็คือเป็นโปรแกรมสร้างแผนที่ทั่วไปนะครับเนาะหลักๆของมันเนี่ยนะครับจะสร้างแผนที่จากรูปแบบของ contour ต่างๆนะครับเนาะหรือว่าสร้างแผนที่จากจุดก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า contour นะครับเป็นอย่างไรเนาะสามารถแทรกรูปภาพเข้ามาได้นะครับโดยการใช้คำสั่งคำว่า base นะครับเนาะมี contour นะครับมี post เนาะนะครับแล้วก็สามารถสร้างเป็นแผนที่สามมิติได้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวตัวอื่นเนี่ยเราค่อยไปดูกันนะครับเนาะหน้าต่างทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น content นะครับหรือว่าเวลาเราแทรกไฟล์เข้ามานะครับเนาะตัวของไฟล์ของเรานะครับจะไปอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนาะแล้วก็ information นะครับเอาไว้ปรับแต่งไฟล์ของเราสีต่างๆนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกนะครับ contour นะครับหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะใช้งานอย่างไรนะครับไปที่ไฟล์ที่เราทำการ export นะครับออกมาเนาะจากโปรแกรม ArcGIS นะครับเนาะนะครับก็จะมี ยู ที เอ็ม นะครับแล้วก็ Rock Cliff เนาะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะครับระหว่าง เอ็น สิบสี่ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับที่เป็นรูปแบบของ จี ซี เอส นะครับ Coordinate System เป็น lat long นะครับกับรูปแบบของ เอ็น สิบสี่ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เป็น ยู ที เอ็ม ที่เราโปรเจกต์ไปแล้วนะครับอ่านะครับลองดูนะครับอ่าที่ได้มานะครับตัวของ เอ็น สิบสี่ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับหนึ่ง arc เนาะเวอร์ชันสามนะครับเนาะเราจะเห็นว่า coordinate system ของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบของ latitude longitude นะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัวของ แผนที่ธรณีวิทยาของเราที่เราทำลงไปนะครับ ในรูปแบบของ ยู ที เอ็ม นะครับเนาะแล้วนะครับ ถ้านำเข้าไฟล์นะครับ ข้อมูลชั้นความสูงนะครับ มาในรูปแบบของ latitude longitude นะครับ เวลาเราตัด cross section นะครับเนาะเราจะไม่สามารถที่จะได้สเกลที่มันถูกต้องนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของ ยู ที เอ็ม นะครับที่มีระยะห่างเนี่ยเป็นรูปแบบของเมตริกนะครับ ถึงจะสามารถที่จะตัด cross section ได้นะครับเนาะเราลองมาดูนะครับเนาะ cross section ที่ได้ออกมานะครับ จะเห็นว่า ทางด้านแกน x นะครับเนาะจะมี distance ที่มันแปลกๆไปนะครับถ้าให้ชัวร์นะครับเนาะให้ใช้ cross section นะครับในรูปแบบของ ยู ที เอ็ม ดีกว่า หรือว่าใช้ตัวของ Coordinate System นะครับให้เป็นรูปแบบ ยู ที เอ็ม ดีกว่านะครับเนาะอ่านะครับ เราไปดึงตัวของ ที เอ็ม มานะครับปึ๊บอ่านะครับ Coordinate System นะครับ อย่างที่เห็นเนาะเปลี่ยนเป็นค่า ยู ที เอ็ม เรียบร้อยนะครับเนาะเราสามารถที่จะใส่สีของมันได้นะครับ ให้คลิกไปที่ตัวของ Contour นะครับ ทางด้านซ้ายมือเนาะนะครับ ไปที่ Level นะครับเนาะไปที่ Fill Contour นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งเนาะจะมีสีออกมานะครับ สามารถใส่สีได้เป็น Terrain นะครับ ในรูปแบบอย่างนี้เนาะนะครับ หรือเราอยากใส่ Color Scale เข้าไปก็ทำได้เช่นกันนะครับในรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็จะรู้บริเวณไหนสูงต่ำเท่าไหร่นะครับเนาะหรือว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะครับ เขาจะอิงค่ามาจากตัวของค่าตัวของ Digital Elevation ของเรานะครับเนาะอ่าต่อไปนะครับ เราสามารถตัด cross section ได้นะครับ ไปที่ map tool เนาะ cross section นะครับ ไปที่ profile นะครับ ลองลากตัดดูครับเนาะอ่านะครับ ตัวของ distance นะครับ ที่เราเห็นเนาะนะครับ ก็จะมีระยะห่างที่ถูกต้องนะครับเนาะเป็นหน่วยเมตรนะครับเนาะแล้วก็มี elevation ชัดเจนนะครับ เราสามารถตัด cross section นะครับ ผ่านโปรแกรม Surfer ได้เช่นกันครับ อ่าต่อไปนะครับ เราอยากที่จะนำเข้าตัวของแผนที่ ธรณีวิทยาของเรานะครับ ให้มาซ้อนทับกับแผนที่ที่เรานำเข้าเป็นแผนที่ topography นะครับเนาะ อ่านะครับ สักครู่ อ่านะครับเนาะ ถ้าเราต้องการที่จะใส่ตัวของแผนที่ธรณีวิทยาลงไปนะครับ ก็ทำได้เนาะไปที่ base นะครับเนาะแล้วก็ base ธรรมดานะครับ นำเข้านะครับ ที่เราตัดไปเมื่อสักครู่เนาะนะครับ ก็จะมีเส้นนะครับเป็น polygon นะครับตามมาเนาะ ครับ ถ้าเราเห็นว่าแกนมันทับกันอยู่นะครับ เราสามารถลากให้มันลงไปครอบกันได้นะครับเนาะตัวของเส้นก็จะหายไปนะครับ ตัวเลขที่มันทับกันอยู่นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ เราต้องการที่จะใส่สีของมันใช่ไหม เราต้องปิดตัวของ contour ออกไปก่อนนะครับเนาะไม่งั้นจะลายตาครับ อ่าไปคลิกที่ base นะครับเนาะไปที่ edit symbol นะครับ ไปที่ unique value นะครับเนาะเขาจะดึงค่าของพวก attribute field นะครับ ที่เราอยู่ใน ArcGIS นะครับ ที่เราอ่านได้เนาะนะครับ ไปที่ text symbol นะครับ แล้วก็ add เข้ามาหมดเลยนะครับ เขาก็จะ add มาเนาะในหมวดหินนะครับ หรือว่าหน่วยหินที่เราทำการ crop มานะครับ กด apply นะครับเนาะเราจะเห็นว่าสีก็จะเข้ามาแล้วเนาะแต่สีเนี่ยมันไม่ตรงนะครับเนาะให้เราทำการที่จะเลือกนะครับ สีนะครับ ให้มันตรงกับที่อยู่ในภาพของเรานะครับ ให้มันได้เนาะเราก็ทำการย่อนะครับ ตัวของ ArcMap นะครับ แล้วก็ตัวของ Surfer นะครับ ให้มันมี สอง หน้าต่างนะครับเนาะเราก็ใส่สีเข้าไปได้เหมือนเดิมเช่นกันนะครับ นะครับเนาะ อ่าใส่ตัวอักษรนะครับให้สามารถที่จะรู้ได้เนาะนะครับว่าเรากำลังเติมสีตัวไหนอยู่นะครับไปที่ edit symbol นะครับเช่นเดิมเนาะ นะครับค่อยๆไล่ไปเนาะ สามารถกดได้นะครับกดไปที่ fill นะครับ เนาะ สามารถเลือกสีได้ตรงที่ custom color ครับก็ไปจิ้มเนาะ เป็นปากกาไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับเมื่อเราทำการใส่สีนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ก็จะมีสีคล้ายๆกับตัวที่อยู่ในตัวของโปรแกรม ArcMap ของเรานะครับเนาะ อ่าต่อไปนะครับถ้าเราอยากสร้างนะครับแผนที่สามมิตินะครับหรือเราอยากโชว์ตัวของ สัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมาเนาะให้ไปกดคลิกเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ตัวที่เราต้องการที่จะโชว์นะครับ Label นะครับเนาะ อ่าอยากโชว์อะไรนะครับ เนาะเขาก็มีให้ใส่นะครับถ้าไม่โชว์ก็คือใส่เป็น none ไปนะครับ เราอยากโชว์ text symbol นะครับก็ไล่ลงมาครับเนาะ สามารถปรับได้นะครับว่าอยากได้ ให้ตัวแสดงสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางซ้ายขวานะครับหรือว่า user define เนาะสามารถปรับได้นะครับเนาะสีตัวอักษรนะครับฟอนต์ตัวอักษรนะครับอยากให้เป็นอะไรนะ เราก็สามารถปรับได้เช่นกันเนาะ ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับเราจะสร้างแผนที่สามมิตินะครับเนาะ ขึ้นมานะครับขออนุญาตปิด นะครับให้หมดเนาะ ครับให้ไปที่ Surface นะ ทรีดี Surface นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปนำเข้าข้อมูลเข้ามาเลยนะครับ ยู ที เอ็ม ของเรานะครับรอสักพักหนึ่งกดเข้าไป นะครับ อ่านะครับตัวของแผนที่สามมิตินะครับก็จะขึ้นมาเนาะในหน้าตาแบบนี้นะครับมี terrain ชัดเจนนะครับเนาะตรงไหนเป็นภูเขานะครับตรงไหนเป็นที่ราบนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะแสดงข้อมูลนะครับจากข้อมูล ชั้นความสูงเชิงตัวเลขนะครับหรือว่า Digital Elevation ที่เราดาวน์โหลดมานะครับเนาะเราเปลี่ยนเป็นตัวของ ยู ที เอ็ม พิกัดเป็น ยู ที เอ็ม แล้วนะครับ เนาะหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ต่อไปนะครับถ้าเราอยากนะครับที่จะให้เขาโชว์เป็นแผนที่ธรณีวิทยาของเรานะครับในการซ้อนทับตัวของ map นะครับก็ทำได้เช่นกันเนาะ นะครับอย่างแรกเลยปรับให้เป็น gray scale นะครับเนาะเพื่อเป็นสีดำนะครับให้สามารถที่จะซ้อนทับได้ง่ายๆเนาะต่อไปนะครับให้ไปกดคลิก สาม จุด นะครับที่คำว่า upper นะครับเนาะ ทำการ reverse นะครับหนึ่งครั้งนะครับเนาะเขาก็จะกลับข้างไปสีที่อ่อนสีที่มากที่สุดนะครับก็จะเป็นสีขาวเนาะนะครับ กลับข้างไป ครับ แต่นะครับมันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะให้เรากด ที่จุดสีดำหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เขาเป็นสีขาวทั้งหมดได้เลยนะครับเนาะ จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำตัวของ base map นะครับที่เป็นตัวของ geology นะครับลากขึ้นไปไปทับนะครับ อาจจะใช้เวลานานนะครับ รอสักพักหนึ่งครับ ก็จะได้เป็นแผนที่ ธรณีวิทยาสามมิติขึ้นมานะครับบริเวณไหนที่เป็นภูเขานะครับ เทือกเขาต่างๆนะครับ ก็จะแสดงชัดเจนส่วนที่เป็นตะกอนนะครับเนาะ คิว เอ็ม คิว ซี นะครับก็จะอยู่พื้นที่ราบนะครับหินปูนต่างๆหินแปรนะครับเนาะก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เนาะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราอยากหมุนนะครับ ตัวของแผนที่ของเรานะครับก็หมุนได้เช่นกันเนาะ นะครับให้คลิกขวานะครับไปที่ track ball นะครับเนาะ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับค่อยๆปรับเขานะครับเนาะ อยากโชว์ด้านไหนก็ค่อยๆปรับไปนะครับ อ่าเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับแล้วแต่ความสวยงามจัดให้มัน อยู่ในรูปแบบที่สามารถแสดงได้ชัดเจนเนาะนะครับต่อไปนะครับ เราสามารถยืดหดตัวของแผนที่สามมิติได้นะครับเนาะ ทำให้เล็กลงก็ได้นะครับเนาะหรือว่าเราเห็นมันโปร่งๆข้างล่างแล้วมันไม่สวยนะครับ เนาะ ก็เราสามารถที่จะ ทำให้นะครับตัวของ base ตรงนี้นะครับเติมเต็มได้เนาะก็คลิกไปที่ show base นะครับเนาะ อ่านะครับก็จะมีอะไรมาปิดไว้นะครับเนาะบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะในการสร้างแผนที่ สาม มิตินะครับของแผนที่ธรณีวิทยานะครับเนาะ